สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์เพียวนะครับ วันนี้จะมาสอนท่า cardio low impact นะครับ สำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะ หรือว่าน้ำหนักตัว ไม่มากก็สามารถทำตามได้นะครับ ไปลุยกันเลยครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มท่าแรกกันนะครับ ท่าแรกครับ step jack ครับผม กางขาแล้ววาดแขนขึ้นนะครับทำเร็วได้เลยครับ30วิครับ ไปเลยเขม่าหน้าท้องไว้ด้วยนะครับ ตอนทำ แขนตึง วางเต็มเท้านะครับก้าวขาออก ต่อเนื่องเลยครับไป30วิครับ ทำเร็วเลยนะครับ ถ้าทำช้ามันจะไม่เป็น cardio นะครับ ไปเลย โอเคครับท่าที่2นะครับ ยกมือมาประคองตัวไว้นะครับ แล้วแทงเข่าบิดเอวด้านตรงข้ามกันนะครับ ต่อเนื่องครับผมไปเลย เกร็งหน้าท้องแล้วบิดเอวช่วยด้วยนะครับ ไป30วิครับผม ต่อเนื่องเลยครับ บิดเอวมองตรงไว้นะครับ แล้วแทงเข่า ฟันศอกออกมาด้านตรงข้ามนะครับ มองตรงไว้ ไปเลย30วิครับ ต่อเนื่องเลยครับทำยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ แต่ไม่กระโดด โอเคครับท่าที่3นะครับ ยื่นมือมาข้างหน้านะครับกางแขนแล้วพับขาครับผมไปเลยครับทำแบบเร็วเลย แอนอกรับด้วยนะครับ30วิครับ เร็วแบบอิมเลยครับ ล็อกตัวไว้นิ่งๆนะครับ แล้วกางแขนออกแอนอกรับแล้วพับขาครับ โยกซ้ายทีขวาทีนะครับ เขม่าหน้าท้องไว้ด้วย ไปต่อเนื่องเลยครับผม ไม่กระโดดนะครับคลิปนี้ไม่กระโดดครับ โอเคครับท่าต่อไปนะครับกางขาออกครับกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับเป็นท่าสควอตนะครับแล้วย่อลงแล้วขึ้นมาต่อยขวาทีนึงแล้วลง แล้วต่อยซ้ายทีนึงครับล็อกเข่าไว้ด้วยนะครับผมไปเลยทำเร็วเลยครับขึ้นลงเร็วเลย ต่อเนื่องเร็วเลยครับไปเลยชกไปด้านหน้านะครับมองตรงไว้ อย่าลืมคุมเข่าไว้นะครับล็อกตัวเกร็งแกนกลางลำตัวไว้ครับ ต่อเนื่อง30วิครับผม ไปเลย จังหวะขึ้นหายใจออกครับจังหวะลงหายใจเข้าแล้วทำต่อเนื่องครับใครที่สามารถทำเร็วแล้วทำเร็วเลยนะครับ ไปต่อเนื่องเลยครับ โอเคครับท่าต่อไปนะครับเป็น reverse lunge แทงเข่านะครับผมก้าวขาไปข้างหลังข้างหนึ่งครับแล้วย่อลงทิ้งน้ำหนักลงที่สะโพกนะครับจังหวะขึ้นแทงเข่าขึ้นมาตรงๆครับแล้วสลับข้างเลย เกร็งช่วงแกนกลางลำตัวไว้นะครับจะทำให้ทรงตัวดีขึ้นครับผม แทงเข่าขึ้นมา สลับข้างทำต่อเนื่องสามารถทำเร็วได้เลยนะครับ30วิ ไปเลย ใครที่ยังทำเร็วไม่ได้ทำช้าๆได้นะครับ แทงเข่าเกร็งกล้ามท้องครับ30 วิครับไปเลย control ช้าๆโอเคครับท่าต่อไปนะครับยกแขนกับยกขาสลับกันนะครับแต่ทำเร็วแล้วครับผม3 2ไปเลย แขนกับขาสลับข้างกันนะครับเรายกขึ้น วาดมือเร็วได้เลยนะครับขากับแขนสะบัดเร็วได้เลยครับผมทำต่อเนื่อง30 วิครับไปเลย เกร็งกล้ามท้องไว้เหมือนเดิมนะครับผม ยกเข่า ยกแขนสลับข้างกันนะครับ ไปต่อเนื่องครับผม30 วิครับ ยาวเลย แขนตึงเลย ยกเข่าขึ้นมาตรงๆนะครับ ครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป cardio low impact นะครับ เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะครับคนนี้น้ำหนักตัวเยอะก็สามารถเล่นได้นะครับผมไม่กระโดดนะครับคลิปนี้ save หัวเข่า save ข้อต่อนะครับ ใครที่อยากให้ออกกำลังกายท่าไหนอีกสามารถเม้นใต้คอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อิมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ